โอ้ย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 เอ็นเจนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนับถอยหลังอะไรเหรอ
เฮ้ยตามแดดดาวอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
นี่คืออะไรอะชิกกี้เข้าไปกันเถอะ
เฮ้ยยังไม่รู้เลยคืออะไรเข้าเลยเข้าอย่างเหรอโอ
มาเลยสองคนมาเร็วมาเร็ว
โอเคเข้าก็ได้ไม่รู้ว่าคืออะไรเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยโห
หมายความว่าไงโอ้โห
ดูสิ
ว้าวดูเหมือนว่านี่จะเป็นแบบว่าปาร์ตี้สำหรับก่อนอัปเดตอะนะ
โอ้โหชิกกี้ดูนี่ดูหัวฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเก็บหมวกมาใส่ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้มีนี่ด้วยอัปเดตปาร์ตี้
เฮ้ย เอ็นเจแต่ก่อนอื่นเลยนะช่วยดูหัวฉันหน่อยสิว่าทำไมฉันใส่หมวกแล้วฉันเป็นอย่างนี้
โอ้โหชิกกี้สภาพนายนี่คือแบบไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตลอดเลยใส่หมวกแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ
ว้า ฉันเล่นลูกโป่งได้ด้วย
อุ้ยลูกโป่งเล่นยังไง
ว้าว
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งอุ้ยอย่างใส่หน้าอุ้ยอย่างใส่หน้า
ว้าวว้าว ว้าว ว้าววิว
ปัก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 นี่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 เป็นการล่า
สุดยอดเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ว่าแต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้วหรอแค่นี้เหรอ
ร์ เดี๋ยวนะขอดูก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ อัปเดตปาร์ตี้ Your respawn for free at the start of each day อ่ะ Badge and progression are disabled ดูเหมือนว่าจะจะเป็นเกมพิเศษสำหรับว่าอัปเดตนะคือเขาให้เราเล่นแบบปกติเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมาเอ๊ะ
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
คล้ายๆ Grow a Garden มั้ง เอ็น เจ แต่ว่าเป็นแบบว่ามันจะได้ไม่กระทบกับผู้เล่นปกติที่เขากำลังเล่นอยู่ในเกมปกตินะ
อ่า
และแอดมินก็น่าจะแบบว่าใช้ command ต่างๆในการแบบว่าตูมตามปึ้มปึ้มปึ้มอะไรเงี้ย
ระบัมบัมระบัมบัมอย่างนี้ก็คือกวางก็สามารถแบบบึ้มบัมบึ้มบัมแล้วได้เหมือนกันนะสิ
ก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าขยายแคมป์ไฟไปก่อนละกัน
โอเคเอาตามนั้นเลย
เห็นเขาประกาศแวบๆว่าเขาจะแจก gem ด้วยนะ
ใช่โหยหิวเจ็มอยากได้เพชร
นี่ไงแอดมินแคร็กกี้โอ้โอ้เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
อ้า อะไรอ่ะ
gem
อุ้ย
gem diamond diamond โอ้โหเพชรฟรีอู้นี่ไงโอ้โหอย่างเท่เลย
อุ้ยพุ่งลงมาทับหัวแตกพอดีนะเนี่ย
มันเป็นคล้ายๆแบบว่าฟ้าผ่าลงมาใส่หัวแล้วก็มีให้เก็บเป็นเพชร
โอ้วิ่งวิ่งเก็บได้เลยชิกกี้
เม็ดๆเจ๋งแจ๋ว
แต่คือจะจะจะอยู่ที่แถวๆนี้อย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปโผล่ตรงอื่นนะเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอุ้ยแต่ว่าบอลลูนนี่อย่างเท่เลยอ่ะฉันสามารถเหวี่ยงได้เป็นแบบว่าเปตองเลย
ลูกโป่งต่างหากว่ารู้อะไรของนาย
ฟิวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ฉันโยนทิ้งไปไกลเกินแป๊บนึงเดี๋ยวไปเก็บแป๊บโอ้ยแต่ว่าแจกทีละเม็ดแบบนี้งกชะมัดเลยแฮะ
ก็นั่นนะสินี่นี่กว่าจะได้ครบนี่ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย
นั่นสินะเอาเป็นว่าเราหาเก็บของตาม map ไปก่อนละกันตอนเนี้ย
โอเค
ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ขยาย map เนี่ยเราจะพลาดอะไรไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขยายไว้ก่อนดีกว่า
นั่นน่ะสิเผื่ออาจจะแบบว่าไปตกหล่นไกลๆขึ้นมาเราซวยเลยนะชิกกี้โอ้ยน่าเจอขากระต่ายบ้างหรือเปล่า
ยังไม่เจอเลย เอ็น เจ อ๋อจริงด้วยคุณลุงเขามาให้แลกของแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วฉันได้ขากระต่ายมาแล้ว
ผมจะต้องรีบแลกก่อนที่จะถึงตอนกลางคืน
ปึ๊บโอเคได้มาแล้ว
โอ้ฉันก็ได้แล้วเหมือนกันแลกก่อนกระเป๋ากระเป๋าลุงขอกระเป๋าขอกระเป๋าโอเคได้แล้ว
เอาล่ะต่อไปก็เก็บเศษไม้มากินดีกว่าเอ้ยเก็บเศษ
ฮะ
หมายถึงเก็บแครอทมากินดีกว่า
จะจะเก็บเศษไม้มากินแล้วล่าสุดฉันได้ยิน
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้เหมือนว่าแอดมินอีกคนนึงจะบอกว่าให้เราเริ่มสร้างบ้านกันได้แล้วนะ
สร้างบ้านเหรอสร้างบ้านอะไรกัน
เขาบอกว่าเราอาจจะต้องการมันอุ้ยโอ้โหโอเคมีกวาง เอ็น เจ เหมือนว่ามีกวางเป็นปกตินะ
ใช่แล้วฉันว่าทุกอย่างน่าจะเป็นปกติเพียงแต่ว่ามีอีเวนต์คอยมาแทรกเรื่อยๆ
แอดมินบอกว่าเราอาจจะต้องการฐานต้องการป้อมปราการในอีเวนต์นี้นะให้เราสร้างบ้านได้
สร้างบ้านหมายความว่าเราให้เราไม้ไปต่อเป็นบ้านอย่างนั้นเหรอ
ก็คงเหมือนแบบว่าสร้างป้อมปราการป้องกันจากอะไรสักอย่าง
โอ้แปลกๆแล้วเนี่ย
เฮ้อาจจะมีตัวอะไรมาบุกจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยปีศาจเพชรหรือไงกัน
โอ้โหถ้าปีศาจเพชรฉันไม่กลัวหรอกนะฉันจะเก็บให้หมดเลย
เหมือนกันเลย
เอาเป็นว่าเราทำตามที่แอดมินแนะนำแล้วกันนะฉันว่านั่นคือการขยายแคมป์ไม่รู้ว่าอีเวนต์ครั้งนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างอาจจะโหดกว่าที่คิดก็ได้
เป็นไปได้นะชิกกี้เอาละตัดไม้พอเป็นที่พอใจแล้วก็เก็บเป็นยังไงชิกกี้นะได้อะไรมาบ้าง
ฉันได้พวกเชื้อเพลิงมาเยอะพอสมควรเดี๋ยวจะทำการขยายแคมป์ให้เต็มก่อนนะ
เกือบเต็มแล้วเข็ม
เฮ้ยเกือบเต็มแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายชิกกี้ช่วยด้วยอะไรหลุดจากตัวฉันไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มันมันหลุดออกมาจากตัวฉันเหมือนกัน
โอ้ ตกใจหมดเลย
จริงๆแล้วเธอขี้แตกใช่ไหมเอ็นเจ
อ๋อใช่แล้วนี่ขี้ฉันเอง ออกมาเป็นเงินเป็นทอง
โอ้เหมือนว่าแอดมินจะแจกแบบว่าเหรียญที่เอาไว้ซื้อแบบพวก decoration อะนะ
โอ้อย่างนี้เนี่ยเราไม่เห็นจะต้องการเลย decoration อะไร
เขาให้เรามาแต่งแคมป์น่ะแล้วก็แต่งแต่งไปเถอะเอ็นเจ
แต่เราไม่ได้อยากแต่งแคมป์สักหน่อยนี่นา
เรามาเอาเพชรใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ให้เราสักทีอะสิ
ใช่แล้ว ก็นั่นน่ะสิฉันอยากได้ทั้งหมดเลยยี่สิบเพชรเอาล่ะได้ถ่านมาสองเม็ดแบบนี้น่าจะพอแล้วละมั้ง
โอ้ดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นถึงสี่
อ่า
สี่ล้านคนเลยนะตอนเนี้ย
โอ้เจ๋งแจ๋วอยู่นะเอาล่ะไปดูต่อดีกว่า
ได้เวลากลับแคมป์ไปเติมเชื้อเพลิงมาแล้วมาแล้ว
นายไปหาอะไรไกลถึงไหนกันเนี่ย
โอ้ไปไกลอยู่เอ็นเจฉันบอกเลย
ว่าฉันเจอกล่องด้วยนายเปิดไปได้ยังกล่องตรงชิงช้า
เปิดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้
เออฉันอัปเกรดขวานขวานฉันอัปเกรดขวานได้แล้ว
อัปเกรดแคมป์ไฟรัวๆโอ้โหไม่อัพแฮะแต่ใกล้แล้วเอ็นเจหาเชื้อเพลิงมาเร็ว
แต่กำลังหาอยู่ได้ถ่านมาก้อนหนึ่ง
เยอะจังเลยนะก้อนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยชิกกี้นายทำไมพูดจาอย่างนั้นนะถ่านก้อนหนึ่งก็มีแบบว่าประโยชน์นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยขี้แตกของจริงเลยชิกกี้
<laughs> เอ็นเจเอ็นเจเธอขี้แตกเหรอ
ฉันขี้แตกเลยเดี๋ยวฉันเอาขี้ไปใส่แคมป์ก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้ my god ที่พูดเล่นๆเมื่อกี้นี้โอ้โหขี้แตกจริง
ขี้แตกจริงเลย
แต่ก็ดีเหมือนกันนะเอามาเติมแคมป์ไฟได้
ใช่แล้วเต็มไหมนายขี้สุดหรือยังเนี่ย
ฉันขี้สุดแล้วฉันเอาขี้ไปใส่แคมป์ไฟแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อโอเคงั้นฉันก็น่าจะเต็มพอดีแน่เลยอ้าไม่เต็มโอ้โหยชิกกี้มืดแล้ว
ไปโอ้โหยังล่าอาหารไม่พอเลยอ่ะฉันอยากจะได้อาหารมากกว่านี้
ฉันเอาอาหารมาให้อยู่ในแคมป์นะ
โอ้ยหิวแล้วกลับบ้านดีกว่า
เอาละตัดไม้อีกสักหน่อยน่าจะเต็มแล้วล่ะรอบนี้เออ
เออเลเวลอะไรแล้วเลเวลห้าเหรอ
เลเวลห้า
ฉันเอาเนื้อมาย่างอีกเยอะเลยนี่กินกันไม่หวาดไม่ไหวจึ๊บเงีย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 บ
ฉันตัดไม้ล่ะในจังหวะนี้เปิดแกมให้เต็มก่อนละกันเนอะโอ้ยเสียงอะไรชิกกี้โดนไล่หรือเปล่า
เสียง เสียงกวางไล่ฉันเอง
อ๋อ
เอาอย่างน้อยๆคราฟแผนที่สักหน่อยก็น่าจะดีนะโชะนี่เลยครับแล้ว
โอ้ยเหมือนแอดมินจะเสกถ่านมาอยู่นะชิกกี้ดูตูดตัวเองไว้ให้ดี
เอ๊ะแอดมิน แอดมินบอกว่าจะเสกถ่านเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคฉันรอดูที่ตูดตัวเองเลยน่าจะ
อืมนี่ยืนรอเลย
อุ้ยเธอเธอไปยืนเบ่งตรงนั้นเลยเหรอเอ็นเจ
แมงตรงนี้เลยถ่านออกมาปุ๊บติดปั๊บเลย
จะมาจริงหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอุ้ยมาจริงด้วยเอ็นเจ
จริงอ่ะ
ปุ๊ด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 โอ้โห
นี่พูดพูดพูดเป็นไงโอ้ลงพอดีเลยฉัน
โอ้โหเล็งแม่นสุดๆเอาแหละเดี๋ยวฉันเอาของฉันไปใส่บ้างจึ๊บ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 โอ้โห
เกือบเต็มเกือบเต็มเกือบเต็ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว จะเต็มแล้วอีกนิดเดียวเอ็นเจไปเร็วไปเร็ว
สมองนายอะเกือบเต็มแล้ว
อะอะไรนะ
ฮะเลยเหรอ
นี่เธอหลอกด่าฉันว่าฉันไม่เต็มอย่างนั้นเหรอ
จะบ้าเหรอชิกกี้ฉันเป็นเพื่อนนายนะฉันไม่มีทางพูดอย่างนั้นหรอก
เธอต้องพูดอย่างนั้นแน่ๆฉันฟังไม่ผิด
นายหูฝาด
บังอาจมากแล้วเราต้องช่วยเด็กหรือเปล่าเดี๋ยวเอ็นเจ
ช่วยสิเพราะว่าในบ้านเด็กมีของไงล่ะ
เป้าหมายคือการช่วยเด็กหรือว่า <laughs> ไปเก็บของกันแน่เนี่ย
ช่วยเก็บของในบ้านเด็กมาด้วยนะ
เอ๋แอดมินเขาพิมพ์ว่าทุกคนได้ยินนั่นไหมอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะ
บางอย่างที่มันใหญ่มาก
บิ ว้ายชิกกี้
อะไรอ่ะ
ดูนี่สิมีแบบว่าช้างแมมมอสมาเกิดที่บ้าน
เอาเฮ้ยมาไงครับเนี่ยอันนี้คือช้างแมมมอสแบบว่าภาพลวงตาหรือเปล่าเอ็นเจ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าเราเฉาะแมมมอสเนี่ยเราจะอ่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราควรจะเลี้ยงแมมมอสไว้ไหมหรือเราจะควรจะฆ่าเอาเนื้อมา
เราต้องเลี้ยงแมมมอสสิอันเนี้ยไปเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะเสียงเหมือนเสียงเหมือนตัวอะไรบุกโอ้โหมีพวกโจรมาบุกแคมป์เอ็นเจพวกชนเผ่า
โอ้ยไม่เห็นได้ยินเสียงเลยตึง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 ไม่เห็นมีเลย
อ๋อเหมือนว่าเขาจะเอาออกในอีเวนต์นี้นะ
อ๋อโหย
ดีดีแต่ก็พวกนี้ก็ยังกระจอกเหมือนเดิม
โอเคก่อนที่ฝนจะตกฉันต้องไปตัดไม้ก่อนแล้วล่ะ
โอ้จริงด้วยเดี๋ยวคืนต่อไปน่าจะตกแล้วหรือเปล่า
ใช่กระเป๋าฉันเก็บได้สิบห้าเองนะเนี่ย
ของฉันก็เหมือนกัน
อ่าเหรอ
ขวานฉันยังไม่ได้อัปเกรดเลยในตอนเนี้ย
ฉันได้ขวานอัปเกรดมาแล้ว
โอ้ดีจังเลยฉันก็อยากได้เหมือนกัน
นายเก็บมาได้เท่าไหร่ชิกกี้โอ้ยช้างแม่มอสเดินไปไหน
ฉัน อ้าวเฮ้ย
อ๋อเดินอยู่ในบ้าน
อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราสินะ
ใกล้เต็มแล้วชิกกี้เอาล่ะฉันจะมีหน้าที่ไปเติมอีกกระปิดนึงแบบว่าแค่เดินชนก็เต็มแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเติมให้เต็มเองนี่พระเอกมาแล้วยอจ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 อเรียบร้อย
โอเค ว้าวสุดยอ ดนั่นไงโอ้ฝนตกพอดีเลยโชคดีนะเนี่ยพวกเรา
โอ้โหฝนตก รอดไปโชคดีสุดๆเลยที่เราอัพเต็มแล้วนะนะ
ใช่แล้วทั้งที่เราไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าถังน้ำมันเลยนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเค้กเค้กเค้ก
ว้าย
เค้ก
เค้กเต็มไปหมดเลย
มีเค้กมาอยู่ที่แคมป์โอ้โหเอ็นเจ
อุ้ยบอกเลยว่าเค้กนี่คือแบบของดีเลยนะชิกกี้
โอ้เดี๋ยวเอาไปวางไว้ดีๆก่อนละกันถ้าอย่างนั้นแหละโอ้ต้องครับชั้นวางของแล้วแบบนี้
อุ้ยชิกกี้เราเปิดมาในกล่องก็ยังมีเค้กอีกของฉัน
What โอ้โห
โอ้ยมันเค้กมันซึมเข้าไปข้างในเลยอะแต่ฉันซึมกว่าอุ้ย bandage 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 เพิ่มอะไรเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ฉันเอาเค้กมาวางเรียงบนชั้นดีกว่านี่ชึบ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 
มาแล้วไหนเค้กอู้แล้วก็มีเค้กเหมือนกันนี่หายไปไหนแล้วเค้ก
แต่เอาเค้กไปไหนเอ็นเจ
อ๋ออยู่ข้างบนนู้นจิกกี้อุ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยจิกกี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉันได้เลื่อย
อุ้ยโอ้เดี๋ยวฉันก็ได้เหมือนกันโอ้ my god ว้าว
ว้า ว
โอ้โห สบายแล้วตัดไม้ง่ายเลยอย่างนี้
โอ้ ยไม่ต้องกังวลอุช้างเดินชนนี่มันสุดยอดเลย
สมกับเป็นปาร์ตี้ซะหน่อยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องฟาร์มเยอะ
ใช่แล้ว
มีเลื่อยมาให้ถึงที่เลย
สุดยอดนี่เฉาะเลยเฮ้ยกบมีกบโผล่มาแล้วชิกกี้
ฮะก็ เอาเฮ้ยมีกบจริงด้วย
แต่แล้วแล้วแล้วเจ้ากบนี่คืออะไรอ่ะฉันเหยียบหัวเจ้ากบอยู่เนี่ยมีกบมาตรงนี้อีกแล้ว
โอ้ยกบอีกตัวหนึ่งอ๋อเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยจะโดนจะโดนมันเลียจะโดนมันเลียไอ้เจ
เอ้ยบอกแล้วว่ามันน่ากลัวชิกกี้นะต้องระวัง
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อ่า
อันนี้อะไรเอ่ยเฮ้ย
บูปินบูปินแปลกๆ
เดี๋ยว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 มันสูงมากชิกกี้นี่มันหอคอย
ป้อมปราการป้อมปราการเอาแหละระวังสองป้อมปราการเลยแล้วกันเอ็นเจ
อืมขึ้นมาดูสิโหยสุดยอ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นของที่ไม่เคย
ด
add เข้ามาในเกมอ่ะ
ว้าว
ว้าว
ถ้ามีจริงๆนี่มันก็เจ๋งเลยนะเนี่ย
นั่นสิโอ้โหเท่เหลือเกินเอาเป็นว่าเรามาสร้างแคมป์เล่นๆกันดีกว่า เอ็น เจ
ได้แล้วนี่เราสามารถพกป้อมปราการไปที่ไหนก็ได้เลยเนี่ยนี่แหละนี่แหละฉันมาช่วยเด็กแป๊บหนึ่งนะชิกกี้
อ๋อใช่ฉันลืมไปเลยว่าเราต้องช่วยเด็กนี่นะ
ได้แล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมอืมแล้วก็เก็บเนื้อกลับแคมป์ไปด้วยเราจะได้มีเนื้อกินชิวๆ
เดี๋ยวนะฉันว่าฉันเคยเห็นเขาว่ากันว่ามันมีบั๊กแบบว่าสามารถเข้าห้องเด็กได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจด้วยนะ เอ็น เจ รู้เปล่า
อย่างนั้นเหรอนายต้องลองทำดูแล้วล่ะอะไรมัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนแล้ว เอ็น เจไปดีกว่ากลับบ้านเร็ว
อ้า ปึ๊บปึ๊บชึบปั๊บปึ๊บอืม
เอ็น เจ ไปทางนี้เร็วรีบกลับบ้าน
อ้าโดนเรียบร้อยเรียบร้อยชิกกี้ฉันโดน
วิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเข้า
โอ้ยเด็กอยู่แค่เอื้อมแล้วแท้ๆโถเอ้ย
ฉันอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะที่เพิ่งได้มาเหมือนจะเป็นรีไซเคิล
โอ้ย
เครื่องรีไซเคิลเหรอ
เฮ้ยสุดยอดเจ๋งแจ๋วแล้วเรามาทำอะไรได้อะ
ลองเอามา เธอเธอลองวางดูสิ
โอเคงั้นฉันจะวางตรงนี้แล้วกันนะ
วางวางทางนี้เอ็นเจโอ้โหตรงนั้นเป็นตรงที่ฉันก็จะวางกำแพงแหละ
อ่ะ สุดยอดเลย
ไม่ทันแล้วเอาเป็นว่าไม่เป็นไร
อืม Open Recycle เมนู Hammer อันนี้มายังไงกันเนี่ยอ๋อชิกกี้พอดีว่าวางไม่สวยใช่ไหมนี่เลยทุบเลย
โอ้ได้ค้อนมาย้ายที่พอดีสินะ
ได้แล้ว
เจ๋งแจ๋ว
โอเค
เอามาวางไว้ในในหน่อยเอาตรงนี้ก็ได้
อืม Recycle
ไหนแล้วมันเปิดเครื่องได้เหรอไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
Open Recycle เอ๊ะหรือว่าเราจะต้องเอาอะไรใส่ลงไปก่อน
อ่านี่ฉันใส่ไปแล้วไม่เห็นมันจะทำงานเลย เอ็น เจ
งั้นอืมเอาเอาเจ้านี่เป็นรีไซเคิลได้ไหมอ่ะรีไซเคิลให้กลายเป็นคนดีขึ้น
เอาล่ะ เอ็น เจ เธอไปช่วยเด็กนะเดี๋ยวฉันทำการสร้างกำแพงแคมป์แล้วกัน
โอเค
ไหนๆก็มีเลื่อยแล้วตัดไม้ได้สบายๆเลยแบบนี้
กุญแจหายไปไหนแล้วอ่ะ
อาจจะไขไปแล้วก็ได้ เอ็น เจ
ใครเรียบร้อยเอาเรามาเก็บเด็กกันดีกว่า
เก็บเด็กใส่ถุงกลับบ้านมาเลย เอ็น เจ โอ้เหมือนว่าตอนนี้ในเกมจะมีคนเล่นอยู่ทั้งหมด สี่จุดเจ็ด ล้านเลยนะ
ว้าวสุดยอดจริงเจ๋วเฮ้ยวุ้ยชิกกี้แซนด์วิชโอ้โหแซนด์วิชเอเลี่ยนเต็มไปหมดเลย
โอ้โหแจกอาหารสินะโอเคเจ๋งแจ๋วเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารไปอีกสักแป๊บหนึ่ง
โอ้งั้นฉันวางเด็กไว้ก่อนละกันทิ้งอาหารก่อนเดี๋ยวพอดีเลยเอาล่ะฉันช่วยเด็กคนแรกมาแล้วอืมฉันอยากรู้จังเลยทำไมถึงใช้ไม่ได้กันล่ะโถเอ้ยเครื่องรีไซเคิลเนี่ยเฮ้ยเพชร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 ฉันเห็นฉันเห็นมีเพชรมาเกิดหูเพียบเลย
อุ้ยเพชรฟรีเหรอ
ใช่แล้วชิกกี้มาเร็วสามเม็ดสี่เม็ดดัดไม้ต่อเอ้ยจะมาช่วยเด็กคนที่สองอยู่นะอ้าหมากัดอย่าบอกนะว่าที่แคมป์เรากำลังโดนบุกอะชิกกี้
เหมือนจะใช่นะตอนนี้ฉันก็ไม่ได้อยู่ที่แคมป์เหมือนกันแหละ
ฉันก็ด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนเหมือนมีมีมีอะไรสักอย่างว้าย
ชิกกี้อะไรอะ อะไรอะ
อุ้ยเมื่อกี้นี้ฉันเห็นอุกกาบาตตกลงมา
อุกกาบาตเนี่ยนะ
ใช่แล้วอุกกาบาตตกลงมาตกลงมาเป็นเป็นกล่องเอ็นเจ
ว้า
ตกลงมาที่แคมป์ของเราอุกกาบาตตกลงมาเป็นกล่องสีดำโอ้
ว
my god
โอ้ยกล้องดำรอฉันก่อนรอฉันด้วยทำไมแล้วอืมนี่แอบเปิดซะเลย
คุณบอกเลยนะว่าตอนที่มันตกลงมาเมื่อกี้นี่อย่างเจ๋งเลยอะ
โอ้ยไดโนคิดไปอยู่ในกล่อง
อะเดี๋ยว เปิดออกมาเจอไดโนคิดเหรอ
ได้แล้ว
โอ้รู้สึกว่าฉันก็เปิดได้อีกอีกอีกหนึ่งครั้งนะ
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ไดโนคิด
ไหนขอลองเปิดดูสิโอ้โหโหฉันได้เป็นโล่แหละ เอ็น เจ
เอาอย่างนั้นเหรอฉันได้เป็นเสื้อเกราะ
โหถ้าเสื้อเกราะบวกโล่ก็น่าจะอมตะหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิประเด็นคือทำไมฉันเปิดเจอไดโนคิดอยู่ในกล่อง
ไดโนคิดหน้าทางน่าจะโดนอุกกาบาตลงใส่หัวเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวโอ้
โอ้โหโอ้โหเครื่องซักผ้า
ยโอ้โหคือสภาพรัวๆเลย
โอเคดีเหมือนกันไม่ต้องไปไล่เก็บของใส่เครื่องคราฟไปเลยนี่โอ้โหโอเคของปลำปลเหลือ
เออ รวยแล้วพวกเราเอาล่ะฉันไปช่วยเด็กคนที่สองต่อก่อนนะ
โอเค
เอาละเรียบร้อยแล้วฉันได้กุญแจมาแล้วล่ะไปละเปิดมาดูซิเด็กคนที่สองได้ตัวมาลาชิกกี้เดี๋ยวพากลับแคมป์ละโอ้ชิกกี้เดี๋ยวนะอะไรตัวเขียวๆอยู่ที่แคมป์อ่ะโอ้ยเอเลี่ยนนี่นะ
เหมือนมีเอเลี่ยนมาบุกแคมป์เราด้วยแหละ เอ็น เจ เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เอเลี่ยนบุกแคมป์แล้วเหรอ
<laughs> น่าจะโดนแอดมินเสกมามากกว่าฉันว่าฉันก็จะทำการ craft สิ่งที่เรียกว่ากำแพงต่อไปเผื่อว่าจะมีอะไรให้เราป้องกันเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
ก็นั่นน่ะสิดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลยนะบอกตรงเอาล่ะไปช่วยเด็กคนที่สามดีกว่าเออ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไหน
โอ้ my god เหมือนเราจะโดนบังคับถูกเปลี่ยนเป็นนักเผาไฟนะ เอ็น เจ
แถมให้นี่มาด้วยถังน้ำมัน
โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็โอเคได้เวลาเผาแล้วปูดโอ้โหเมามันเมามัน
ว้ายโอ้ยมาอีกแล้วจิกกี้
อุกกาบาตใช่ไหมอะ
อุกกาบาต
ไหนอุ้ยมาแล้ว
ปุ๊บ
ตูมโอ้ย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 สองสองอันเลยสองอันเลย
อุ้ยจอง เออเปิดก่อนจังหวะนี้โอ้ยของดีของเท่ของอันตราย
ดูซิจะได้อะไรขอแบบของโหดๆแต่ได้โอ้โหฉันได้ปืนลูกซอง
โอ้ฉันได้โล่อะ ก็ดีนะชิกกี้
แล้วอีกกล่องหนึ่งล่ะเธอเปิดได้อะไรเอ็นเจ
ฉันเปิดได้โล่
มันมีสองกล่องนะที่ตกลงมาเมื่อกี้เนี่ย
แต่จะลองเปิดอีกกล่องหนึ่งดูดูซิว่าจะได้อะไร
โอ้ ฉันได้โล่มาอีกหนึ่งอัน
ป้าบโล่
โอ้โห
เยียบเลยโล่
เปิดได้โล่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเอ็นเจ
ทำไมเราถึงได้โล่เยอะขนาดนี้
โล่กองกันสามอันแล้วตอนนี้โล่โล่โล่แล้วก็โล่นี่หมายความว่าเราจะเจออะไรที่มันน่ากลัวหรือเปล่า
อืมคิดไปเองนะไม่มีหรอกอะไรน่ากลัวกว่านี้ไม่มีแล้วจริงๆเอานี้ไปยัดเข้าเตาก่อนดีกว่าครับได้แล้วนี่นาแต่ไปช่วยเด็กคนที่สามแล้วนะชิกกี้
โอเคฝากด้วยนะ เอ็น เจ ได้เวลาที่เธอจะลองใช้แบบว่าปืนไฟแล้วเนี่ย
จะไปพูดใส่ใครดีนะ
ก็ต้องเป็นหมีหน้าถ้ำอยู่แล้วหรือเปล่า
เออจะใกล้อยู่แล้วเนี่ยหมีหน้าถ้ำอ่ะลองกับหมาอัลฟาก่อนดีไหมอ่ะ อุ้ยชิกกี้เผาแล้วสุกเลย
โอ้โหไม่ต้องเอามาย่างที่แคมป์หรอ
ใช่แล้วเผาแล้วกินได้เลยสบายใจ
โอ้สุดยอดเลยแฮะ
โอ้ยอย่างนี้ก็เข้าทางฉันเลยสิไหนดูซิเด็กน้อยอยู่ที่ใดอ๋อนี่อยากกลายเป็นหมายางอย่างนั้นเหรออืมอร่อยเลยโอ้โอ้ยชิกกี้ได้แถบมาเต็มเลย
โอ้เจ๋งเลยแบบนี้แหละนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเหมือนว่าให้มาแบบนี้หมายความว่าเขาจะกำลังจะเสกอะไรที่มันโหดร้ายมาหรือเปล่าเนี่ย
นายต้องการ คิดมากนะไม่มีหรอก
แอดมินประกาศเมื่อกี้ที่บอกให้วาง trap รอบๆฐานของตัวเองด้วยแสดงว่าฉันว่าแน่นอนเลยโอ้ย
โอ้ยตกใจ
โอ้โหนึกว่าก้อนอะไรร่วงใส่หัวตกใจหมดเลยเหมือนว่าจะเป็นอะไรนะมันคืออะไรนะซี่โครงแมมมอสย่าง
โอ้ยซี่โครงมันก็ดีอยู่หรอกแบบว่ามันกินแป๊บเดียวมันก็แบบสุดยอดแล้วนะมันแค่ต้องทิ้งอะไรสักอย่างไปบ้างแล้วล่ะของเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ยมีแต่ถังน้ำมันเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะเขาบอกว่ามันจะมีอะไรมาในตอนเช้าด้วยแหละ
อย่างนั้นเหรออู้
จะมีอะไรมาอย่างนั้นเหรอ
อ๋อเออเออโอ้โหอะไรกันเนี่ยความซวยของฉันโอ้ยแล้วกว่าจะเช้ามันนานไปไหมอะ
อยากจะรู้จริงๆเลยจะมีอะไรมาบุกตอนเช้าโอ้โอ้โหแล้วยังให้แบบว่าบูปินป้องกันฐานมาเพิ่มอีกหมายความว่าไงกันเนี่ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อาจารย์นะชิกกี้แต่ตอนนี้ฉันโดนทั้งนกแถมหมาแถมอะไรเต็มไปหมดเลยใจนิ่งใจนิ่งโอ้
เอ็นเจเธอโอเคไหมอ่ะ
ไม่ค่อย
โอ้โหอยู่นอกแคมป์ด้วย
ปุ๊บจุกเป็นวงกลม
เฮ้ยเห็นไหมแอดมินเขาเตือนว่าให้ป้องกันฐานดีๆจริงๆด้วยอ่ะแสดงว่ามันต้องมี something แล้วแหละรีบกลับมาเลยเอ็นเจฉันว่างานนี้ฉันจะป้องกันบ้านคนเดียวไม่สำเร็จยังไงไม่รู้
โอ้ยเฮ้ย
อะไรดังปุ๋งปุ๋ง
ตัวฉันเองอืมหมาย่างอร่อยเหาะ
มีตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรมาบุกไม่ได้เอ็นเจ
บุกอะไรชิกกี้นายคิดมาก
ตัวอะไรอยู่ที่แคมป์ไม่รู้โอ้โห my god เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อ
เอาเฮ้ยชิกกี้
กระกระต่ายกระต่ายดำเอ็นเจกระต่ายดำ
แปลกแปลกแป๊บนึงนะชิกกี้ดูเลือดฉันก็ไม่ต่างจากนายเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนนะฉันมี bandage หรือเปล่าอ่ะอ๋อมีสิฉันจำได้แล้วฉันจะรอดเหรอ
กระต่ายดำมันโหดมากเลยเอ็นเจ
แต่กำลังกลับบ้านไป ต้องป้องกันตัวยังไงดีฉันมีโล่อยู่นะ
เราจะต้องฆ่ามันให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะกัดเธอจนตายฉันบอกเลย
โอเคงั้นจำเป็นจะต้องฆ่าจากระยะไกลกระต่ายดำใช่ไหม
ใช่แล้วอยู่ตรงฉันเลยโอ้โอ้เดี๋ยวนะมันมันเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้เอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยว่าแต่นายอยู่ตรงนี้แล้วกระต่ายไปไหน
ผมไม่รู้มันเหมือนเหมือนมันจะหายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวระวังตัวด้วยเหมือนแอดมินกำลังจะเสกอะไรสักอย่างมา
โอเคงั้นจะปลุกนายขึ้นมาก่อนละกัน
โอ้ยโอเคขอบใจมากเอ็นเจ
โอเคชิกกี้
เอาเฮ้ย
เจ้าหนุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เจ้าหนู
นายคือใคร
อันนี้ฉันเองโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยแครอทแครอทโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแครอทอะไรเนี่ยโอ้ยแครอทอะไร
ชิกกี้
เผาเผามันเอ็นเจเฮ้อ
ว้ายอ้า
แครอทผีสิงเอ็นเจ
โอ้โหแครอทถือขวานบ้าไปแล้วแปลกชะมัดเลยอ่ะนี่มันแผนการล่อผ้าของแอดมินชัด
โอ้ยโอเคกลับมาเกิดใหม่แล้วเอ้ยโอ้ย
ๆโอ้โห ตกใจว้า
ว้าย
ย มาทำไม
ไม่ปลอดไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยโอ้โหดีนะฉันสร้างกำแพงมา
ใจแก้ไฟไม่ได้บังคับกันชัดๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจเอาอะไรใส่แคมป์ไฟไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวขอขอปีนหนีขึ้นขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้จะรอดไหมเอ็นเจ
โอ้รอดอยู่นะชิกกี้
เผามาเลยเผามาเลยเผามันเผาเผา
เอาถึงไหม
ไม่รู้แต่ว่าเออโอ้ยโอ้โหไม่ปลอดภัย
โอ้ยชิกกี้สีมองแน่ๆหน่อย
ซีซีเนี่ยแกเออ
แล้วแล้วฉันต้องทำอย่างไร แคมไฟมันหายไปหมด
เออ โอ้ยเรื่องหมามันขู่ฉันมันเอาปากมาขู่หน้าฉันนะมาอีกตัวแล้วเอ็นเจโอ้โห ไม่ไม่รอดแน่โอ้ยโอ้ยฉันมาช่วยแล้ว
โอ้โห จัดการได้เปล่าอ่ะ
เผามันเลยอ่ะ
โอ๊
หยุดเลยยอ
ย
นี่แหละนี่เผาเผาเผานี่โอ้โหเผาเผา
นี่ลืมไปว่าจะไฟฉายได้ไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่นั่นสินะเออมันกลัวไฟไหมอ่ะ
มันยังกลัวไฟอยู่นะชิคกี้
หมายถึงไฟฉายหรือไฟชั้น
ไฟฉาย
นี่แน่เอาไฟไล่เผาตูดมาเลยเอ็นเจโอ้ชิวๆนี่แบบนี้แหละ
เออ เออ อืม
ไปเลยลูกพ่อกวางน้อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายฝั่งใครกันแน่เนี่ยเช้าแล้ว
<laughs> โอเคตอนนี้จะเช้าเรียบร้อยโอ้ยรอด
โอ้ยแล้วแคมป์ไฟเราก็กลับมา
โอ้โอเคมีมีให้เติมแคมป์ไฟด้วยโอเคเติมหน่อยก็ได้ครับ
โอ้โห ก็แง่สิเล่นดับแคมป์ไฟกันเป็นว่าเล่นกันนั้นเด็กแล้วไอ้ตายเหอะเราหายไปหมดเลยของฉันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่แล้วเด็กก็มาร้องอยู่ข้างศพฉันด้วยนะชิกกี้
<laughs> เด็กเสียใจที่เธอตาย
คนที่สาม
โอ้ขาดเด็กอีกแค่คนเดียวเองเหรอเนี่ย
ได้แล้วอันนี้คือเอออะไรหล่นลงมาอ๋อเสื้อเกราะชิกกี้
หามีอะไรตกลงมาได้เหรอ
ได้แล้ว
โอ้งั้นฉันขอแล้วกันอันนี้เจ๋งแจ๋วเลย
แถบเพียบเลยเฮ้ยหมวกอะไรกันเนี่ยหมวกคนโหดไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะมีหมวกอะไรด้วยเหรอ
ให้แล้วนะไม่เห็นเหรอ
ของฉันไม่เห็นจะมีอะไรตกมาใกล้ๆฉันเลยนะ
อ๋อมีหมวกแบบว่าหมวกเขาแหลมๆอ่ะ
หมวกไวกิ้ง
ใช่แล้วหมวกไวกิ้ง
เฮ้ยโอ้โหฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะทำไมไม่เห็นจะ drop มาให้ฉันมั่งเลยตอนนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
อาจจะต้องอยู่แถวๆหรือเปล่าแถวๆบ้านอย่างนั้นเหรอ
มีตกมาอีกสักอันไหม
ตอนนี้ยังนะ
โอ้เดี๋ยวนะฉันเพิ่งสังเกตเห็น เอ็น เจตรงนี้มีเฮ้ยขวานขวานขวานแอดมิน
ฮะ โอ้
เอ็น เจ
ชิกกี้
แอดมิน X
จะขอหยิบได้ไหม
อ่ะเธอหยิบเลยไหนลองถือโอ้
โอ้
โห นี่มันไม่ใช่ขวานธรรมดา
ย
เอ็น เจ
นี่มันขวานยักษ์
มันคือขวาน
แต่อยากรู้ว่ามันตัดแล้วมันจะแรงแค่ไหนต้องลองเอาไปตัดดูดีกว่า
ลองไปตัดดูแอดมินแอดมิน X เลยนะมันจะเป็นยังไง
ว้าชิกกี้ตัดทีเดียวพังเลย
เฮ้ยตัดทีเดียวต้นไม้ล้มเลยเหรอ
ใช่ต้นใหญ่แนวไปเลยฉันให้นาย
โอ้โหเฉาะทีเดียว
ไม่นายต้องการไม้แค่ไหนบอก
ว้ายโอ้โห สามารถตัดไม้ได้แบบชิวๆเลยแบบนี้
ได้แล้วโอ้โหชิกกี้พายุหิมะเลยจะแรงขนาดนี้เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่พายุหิมะธรรมดาแล้ว เอ็น เจ นี่มันทอร์นาโดแล้ว
แต่ทอร์นาโดชัดๆเลยโอ้ย
โอ้ยโอ้โหอะไรทอร์นาโดอะไรวันนี้ล่ะเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลยเออพายุทอร์นาโดเข้าโอ้ยเพชรมาเพชร
ยอเออ
ชิกกี้
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเพชร
นายดิ
spawn at camp เต็มเต็มเลยเต็มเต็มหมดเลย
เออ
เอ็น เจ โอ้โหเพชรเต็มแคมป์
โอ้ยฉันต้องเก็บเพชรก่อนแล้วล่ะจังหวะนี้
ปลุกฉันขึ้นไป เอ็น เจ ปลุกฉันขึ้นไปฉันนอนอยู่ตรงนี้
แบนเดจของฉันเหลืออันสุดท้ายแล้วนะชิกกี้อุ้ยดูสิเพชรเต็มไปหมดเลย
เจ๋งแจ๋วเลยโอ้โหเก็บก่อนเลยเก็บก่อน
เช้าแล้ว
เก็บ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 ให้หมด
อุ้ยคราวนี้ยิงเพชรรัวๆเลย
อืมเพชรมารัวๆเพชรมารัวๆได้กี่เม็ดแล้วเนี่ยเต็มเต็มรวมๆนี่กี่เม็ดจำไม่ได้แล้ว
ไปยิงใส่ตรงไหน จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่เห็นว่าจะแจกยี่สิบเม็ดไม่ใช่เหรอ
โอ้แต่ น่าจะเกินแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเออมาอีกเม็ดหนึ่งแล้วว้า
อุ้ยโอ้โหอีกเม็ดหนึ่งเก็บเก็บ เอ็น เจ โอ้โหให้ดูข้างบนนั่นสิพายุหิมะนี่มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า
โอ้โห นั่นมันใช่พายุหิมะจริงเหรอฉันนึกว่าเอเลี่ยนมาหมุนปั่นอยู่นะสิตอนเนี้ย
อ๋อใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
เหมือนเอเลี่ยนผสมพายุผสมทอร์นาโดผสมเมฆฝนอะไรสักอย่างโอ้โห
ใช่ดูยังไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยโอ้โอ้ my god <laughs> ฉันว่าแค่นี้ก็เกินยี่สิบเมตรแล้วแหละ
โอ้ยร่ำรวย
เก็บเก็บ
ร่ำรวยเพชรเหลือเกิน
เก็บให้หมดเลยเอ็นเจอย่าให้เหลือสักเม็ดหนึ่งเลยนะ
มันสุดยอดไปเลย
โอ้โห ฉันมีถึงสี่ร้อยกว่าเพชรแล้วตอนนี้โอ้
โอ้ย
my god
โอ้โหนี่มันเป็นอีเวนท์ที่คุ้มค่าที่สุดเลยบอกเลยว่าได้เพชรไปนำนำโอ้ยติดแท็บอีกแล้วฉันไปแล้วอายุ
โอเค พายุหมดแล้ว โอ้โห ขวานแอดมินอย่างขี้โกงเลยอ่ะ ฟันทีเดียว โอ้โหหักหักทุกต้นบอกเลย
บอกแล้วโถ่เลื่อยก็เลื่อยเถอะเจอขวานแอดมินเข้าไปก็ต้องลองวายโอ้มืดแล้วชิกกี้
โอ้โห ตอนทำ challenge ตัดต้นไม้ทุกต้นกับช่องกบเลี่ยนหลามเนี่ย อยากจะได้อันนี้จริงๆเลย <laughs> ขวานอันนี้
บอกเลยว่าถ้าได้นี้เราน่าจะแบบ easy สุดๆไปเลย
อืมน่าจะไวมากๆเลยแหละ โอ้ เหมือนว่าจะใกล้จะจบอีเวนต์แล้วนะตอนเนี้ย เหมือนแอดมินกำลังจะส่งพวกเรากลับไปที่ล็อบบี้แล้วนะ
โอเคโดยการฟ้าผ่าใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่น่าดีเท่าไหร่
โอ้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตอนเล่น เก้าสิบเก้า ปกติแล้วได้ของฟูขนาดนี้นะเราโหดมากเลยอ่ะ
นั่นสินะ เอาเป็นว่าก็จบไปกับอีเวนต์ก่อนอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ครั้งแรกเลยนะเนี่ยของเกมนี้
ใช่แล้วบอกเลยว่ามันคุ้มสุดๆเลยล่ะน้องๆเข้ามากันเถอะนะ
ถึงจะมาดึกหน่อยสามทุ่มก็คงไม่ดึกมากใช่ไหม เป็นวันหยุดซะด้วยพรุ่งนี้
ใช่แล้วแบบว่าคุ้มค่าฝุดๆไปเลยดูสิของแบบโหเพชรทั้งเท่าไหร่เนี่ยได้มาเยอะมากเลยอ่ะ
เออ เอาเป็นว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วงั้นเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปูดดีโอ้โหเผาเผาแบบไม่ต้องกลัวเปลืองอืมปูดปูด
จะยอดปูดปูด